แอร์ไม่เย็น แอร์ร้อน แอร์มีแต่ลม เจอแล้วครับสำหรับการซื้อรถเบนซ์มือสองมาขับครั้งแรก หรือว่ามาปั้นครั้งแรกเพื่อที่จะมัน เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรถย้อมแมว เพื่ออยากจะให้คนที่เอาไปใช้ต่อนั้น ใช้อย่างมีความสุข แต่แล้วผมก็เจอแล้วครับกับรถเบนซ์ E-Class e สองห้าศูนย์ cgi อวกาศปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ ซึ่งซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ภายในเวลาเพียงแค่ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเจอแล้วปัญหาแรกนะ ก็ต้องเอาไปให้อู่ เขาเช็คดูว่า มันเกิดจากอะไร มันจะเป็น คอมแอร์ หรือว่าเป็น แอร์รั่ว วาล์วแอร์ คอยร้อนคอยเย็น หรือตรงไหนก็จะได้รู้กัน เพราะคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง วันที่ผมถ่ายทำคลิปก็จะเป็น วันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมปี หกแปด ขณะนี้ผมก็วิ่งอยู่ใต้ทางด่วนพระรามเก้า มุ่งหน้า ไปทางดินแดงนี่ฮะ แล้วก็จะเอาไปเช็คที่อู่พิชัยดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งอู่พิชัยเซอร์วิสก็เป็นอู่ที่ผมไว้ใจ ก็ทำเบนซ์ ซ่อมเบนซ์อยู่ที่ร้านหลายคันแล้ว สำหรับคนไหนที่ มีปัญหาในส่วนของการขับรถเบนซ์มือสอง อยากจะซ่อมรถเบนซ์มือสองก็แนะนำไปที่อู่พิชัยก็ได้ ลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานคร หรือพิมพ์ใน Google Map พิชัยเซอร์วิส แล้วก็ไปตาม แผนที่ได้เลย และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะรู้ว่า รถเบนซ์ ที่ซื้อไปใช้มันซื้อไปซ่อม ที่มีการปรับสภาพอย่างพรีเมียมเนี่ย มันจะใช้เงินเท่าไหร่ มันจะจบ ไปที่ราคาเท่าไหร่ เพราะวันนี้เนี่ยผมก็ ถือว่าไปเจอสิ่งแรก แล้วก็ซื้อมาในราคา ห้าแสน กลางๆ มันจะจบขนาดไหน จาก สี่ล้านสอง เมื่อปั้นเสร็จเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่ เพื่อให้เป็นรถที่สมบูรณ์ ก็ลองติดตาม ในช่อง win cars เพราะผม เกลียด รถย้อมแมว ผมไม่อยากให้คนที่ซื้อจากผมไปเนี่ย เจอรถย้อมแมว ได้อยากให้ใช้เขานั้นใช้อย่างมีความสุข รถย้อมแมว ต้องหมดไป นี่คือภารกิจของผม win cars ค่าซ่อมบาทเดียว